คนดู ท่านผู้ชมเบิ้มสวย เอาแล้ว scatter ตัวเดียวตัวเดียว โอ้โห ขาดแค่ตัวเดียวเองท่านผู้ชม
Yeah คำเตือน motherfucker 18 ปีขึ้นไปเปร่า รายการนี้เต็มไปด้วยเนื้อหาหลากหลายมากมายที่มันหยาบคายนั่นก็หยาบคายนี่ก็หยาบคายแล้วมันเตือนคุณก่อนที่จะดูอย่างน้อยถ้ามันดูถ้าไม่เห็นมันเป็นแบบเนี้ยมันพูดแบบเนี้ยก็จะได้เข้าใจเนื้อหาข้างในส่วนใหญ่มันก็เป็นแบบเนี้ยไม่ได้ทำมาเพื่อเหมาะสมกับคนตัวเล็กๆไอ้ที่มันเด็กๆไอ้ที่มันยังเล็กไอ้ที่มันยังไม่เข้าใจเลยว่าอะไรอะไรมันเป็นยังไงตัดสินด้วยตัวเองยังไม่ได้ทางรายการจึงขอว่าให้ผู้ปกครองมาช่วยเช็ค
ก็กราบสวัสดีกันทุกท่านเลยนะครับผมนะฮะวันนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ในหน้าเกมของมาจองเวย์ภาคหนึ่งกันแล้วนะครับคุณดูนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมนะก็มาดูซิว่ามันจะแตกดีแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมกันเลยนะครับนะฮะเริ่มต้นที่เป็น10 บาทนะครับผมนะขออนุญาตเปิดเทอร์โบนิดนึงนะฮะเนื่องจากว่ามาจองเวย์เนี่ยเขาชอบเทอร์โบนะครับขออนุญาตเลยแล้วกันนะฮะปั่นไปเลยครับผมนะทีแรกโอ้โหเฮ้ย แล้วมันมาจังหวะนี้ตัวแพงคนดูตัวแพงเต็มจอ690 บาทเฮ้ยแล้วมันมาไม่หยุดไม่หย่อนโอ้โหเฮ้ย ใส่ยับ 1,200ไอ้เหี้ย ใส่ยับยับเลยคนดู ยังเอา นะฮะ กูบอกเลยว่ายังเอา1,260 บาทนะครับ มาดิ แล้วดอกนี้ ก็ยังไหลต่อ แล้วมันมาอีกแล้ว เฮ้ย บอกแล้วมาจองเวมันชอบโทโบ เอาอ่ะ นี่แค่ bet 10 บาทนะฮะท่านผู้ชม นะ bet 10 บาทเนี่ยผมเคยแตกได้ประมาณ 8-9 พันได้นะฮะเข้า free game อ่ะทำไปเล่นมาจองเวเป็นสล็อตอะไรที่แบบว่า นานนะฮะเล่นนานอยู่พอสมควรนะฮะแต่วันนี้มาเร็วไงก็ไม่รู้นะฮะ นะมาเร็วยังไงก็ไม่รู้นะครับดูดิเข้าทุกเปิดระเบิดทุกไม้ มันเป็นอย่างนี้จริงนะคนดู ท่านผู้ชมเบิ้มสวย เอาแล้ว scatter ตัวเดียวตัวเดียว โอ้โห ขาดแค่ตัวเดียวเองท่านผู้ชม โอ้โหรู้เรื่อง ชิ่งเอาคนดู แล้วมันยังมา ยังมาเลยคนดูนะฮะ โอ้โห รางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์ มาครับผม จบไปที่ 1,262 บาทอีกแล้วครับผมนะคนดูนะ มา คราวนี้เรามาลอง bet ลับดูบ้างนะฮะ bet 20นะฮะ นะเรามาลอง bet ลับๆดูบ้าง แล้วมันก็เข้า อย่างที่กูคิด มาว่าดอกนี้โอ้โหรู้เรื่อง 2,600โอ้โห แม่ตัวแพงมันไม่ไหลลงมาว่าเพื่อนๆ แม่นิดเดียวเองนะฮะ พลาดโอกาสอย่างนี้ไปได้ยังไงนะครับใครที่สนใจนะครับผมนะก็อย่าลืมนะครับผมนะคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปด้านล่างมาได้เลยนะครับโอ้โหแล้วดูดอกนี้ แม่งไหลเอาไหลเอาคนดูจ๋านะฮะบอกเลยว่าไม่รอไม่ได้แล้วนะครับผมนะอย่าพลาดนะฮะโอกาสดีๆแบบนี้นะครับยุทธมาแตกชัวร์นะฮะบอกเลยนะครับโอเคไงก็ มารีวิวเกมคร่าวๆ แล้วกันนะครับช่วงนี้นะฮะ ใครที่สนใจก็อย่าลืมนะฮะคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปด้านล่างมาได้เลยนะครับไงก็เอาไว้เจอกันนะกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ